สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพรีมสุทธิพรบุญช่วยในรายการ Global Village รายการที่จะพาคุณไปเปิดโลกในมุมมองใหม่ที่แตกต่าง วันนี้รายการของเราขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรถไฟค่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ทางรถไฟสายแรกในภาคพื้นทวีปยุโรป เปิดให้บริการในประเทศเบลเยียม ดังนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญมากที่สุดอีกวันหนึ่งของประวัติศาสตร์โลก เพราะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งของโลกนั่นเองค่ะ เริ่มกันที่ช่วงแรกของรายการใน The Villager ค่ะ แม้ว่าทางรถไฟสายแรกของโลกจะเกิดขึ้นที่เบลเยียม แต่หากเอ่ยถึงจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์การรถไฟของโลก เราคงต้องยกให้อังกฤษ ในฐานะชาติเริ่มแรกที่มีการนำรถจักรไอน้ำมาวิ่งบนราง เพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆให้กับมนุษย์ ในช่วงนี้เราจะไปย้อนดูกันว่า ความเป็นมาของการรถไฟในอดีตนั้น มีจุดเริ่มต้นอย่างไรค่ะ
ถึงแม้ว่านายจอร์จ สตีเฟนสัน ชาวอังกฤษ จะไม่ใช่บุคคลแรกที่คิดค้นหัวรถจักรไอน้ำ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนรถไฟในระยะเริ่มต้น แต่เขาก็ได้รับการยกย่องจากนานาชาติในฐานะบิดาแห่งการรถไฟของโลก โดยนายสตีเฟนสันได้ผลิตหัวรถจักรไอน้ำคันแรกของเขาเมื่อปี สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด และตั้งชื่อมันว่า บรูเชอร์ ด้วยชื่อเสียงอันโด่งดังจากการพัฒนาหัวรถจักรไอน้ำอย่างไม่หยุดยั้ง ในปี สองพันสามร้อยหกสิบแปด นายสตีเฟนสัน ซึ่งได้รับเชิญให้มาก่อสร้างทางรถไฟ ระหว่างเมืองสต็อกตันกับเมืองดาร์ลิงตัน ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษ ได้ทำพิธีเปิดทางรถไฟสายนี้ โดยนับเป็นการเปิดให้บริการรถไฟโดยสารสาธารณะครั้งแรกของโลก อย่างไรก็ตามทางรถไฟสายสต็อกสันและดาร์ลิงตันยังคงไม่ประสบความสำเร็จมากนักในเชิงธุรกิจ เนื่องจากการให้บริการด้วยหัวรถจักรไอน้ำรุ่นแรกๆ ต้องใช้ค่าบำรุงรักษาสูง และรถไฟความเร็วต่ำเกินไป ทำให้ต้องมีการนำม้ากลับมาใช้ลากจูงแทนหลายครั้ง สำหรับทางรถไฟที่ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ของการให้บริการรถไฟโดยสารอย่างเป็นทางการ ต้องยกให้กับทางรถไฟซึ่งเชื่อมต่อระหว่างเมืองลิเวอร์พูลกับเมืองแมนเชสเตอร์ ที่เริ่มเปิดใช้บริการครั้งแรกเมื่อกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีที่ผ่านมา โดยทางรถไฟสายนี้นับเป็นการให้บริการรถไฟโดยสารระหว่างเมืองครั้งแรกของโลก ที่รถไฟทุกขบวนวิ่งตามตาราง ด้วยแรงลากจูงจากหัวรถจักรไอน้ำตลอดทั้งระยะทาง และในช่วงเวลาเดียวกัน ความสนใจในอุตสาหกรรมการรถไฟก็ได้เริ่มแผ่ขยายไปสู่สหรัฐและชาติอื่นๆในยุโรป
ถึงแม้ยุโรปจะมีเส้นทางรถไฟสายสำคัญสำคัญมากมาย แต่เส้นทางสายที่โดดเด่นที่สุดก็คือยูโรสตาร์ทางรถไฟเชื่อมต่อระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยอำนวยความสะดวกในการคมนาคมเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นเส้นทางที่กระชับสายสัมพันธ์ระหว่างเกาะอังกฤษกับภาคพื้นยุโรปให้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เราไปทำความรู้จักกับทางรถไฟสายนี้ให้มากขึ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก่อนหน้าการเปิดเส้นทางรถไฟยูโรสตาร์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด การเดินทางระหว่างอังกฤษ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของภูมิภาคยุโรปกับประเทศบนภาคพื้นทวีป ส่วนใหญ่จะใช้เครื่องบินและเรือเท่านั้น ซึ่งนอกจากจะเสียเวลา ยังเป็นการเดินทางที่มีค่าใช้จ่ายสูงมาก ในยุคที่ยังไม่มีการให้บริการสายการบินต้นทุนต่ำเช่นในปัจจุบันเมื่ออังกฤษและฝรั่งเศสริเริ่มโครงการรถไฟความเร็วสูงยูโรสตาร์ที่เชื่อมต่อเกาะอังกฤษกับฝรั่งเศสและภาคพื้นทวีปยุโรปโดยผ่านอุโมงค์ใต้ทะเลซึ่งยาวที่สุดในโลก โครงการดังกล่าวจึงถือเป็นการพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ด้านการคมนาคมขนส่งในภูมิภาคยุโรป ยูโรสตาร์เป็นระบบรถไฟที่เชื่อมต่อระหว่างกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษกับกรุงปารีสของประเทศฝรั่งเศสและกรุงบรัสเซลส์ของประเทศเบลเยียมทางฝั่งภาคพื้นทวีป ซึ่งทั้งสามเมืองนี้ถือเป็นนครหลวงที่สำคัญของยุโรปทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเมืองและศิลปวัฒนธรรมนอกจากนี้ในปัจจุบันยูโรสตาร์ยังได้ขยายเส้นทางไปยังเมืองสำคัญและแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในยุโรปตามฤดูกาลอีกด้วย เช่นเที่ยวรถจากลอนดอนไปยังบูกแซงโมคี เมืองรีสอร์ทสกีชื่อดัง ซึ่งเปิดให้บริการเฉพาะในฤดูหนาว หรือไปยังเมืองอาบิยง เมืองตากอากาศทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ซึ่งเป็นเที่ยวรถของเฉพาะฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน และถึงแม้จะยังไม่มีการบริการยูโรสตาร์ไปยังสวิตเซอร์แลนด์ แต่มีบริการเชื่อมต่อทางรถไฟจากสถานียูโรสตาร์ที่ปารีสไปยังซูริกได้ภายในระยะเวลาเพียงสี่ชั่วโมงแม้ว่าราคาค่าโดยสารของรถไฟยูโรสตาร์อาจจะสูงกว่าสายการบินต้นทุนต่ำส่วนใหญ่ของยุโรป โดยค่าโดยสารจากลอนดอนไปยังปารีสอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์หรือประมาณ หกพัน บาท แต่ด้วยการเดินทางที่รวดเร็วและสะดวกสบาย รวมถึงมีความปลอดภัยสูง ทำให้ยูโรสตาร์กลายเป็นตัวเลือกแรกๆของการคมนาคมระหว่างมหานครต่างๆของภูมิภาคยุโรป
สำหรับช่วง Onwards วันนี้เราขอนำเสนอคำว่า railway ที่แปลว่าทางรถไฟค่ะ คำนี้น่าสนใจยังไงไปชมพร้อมๆกันใน Onwards ค่ะ Onwards วันนี้เราขอนำเสนอคำว่า railway ที่แปลว่ารางรถไฟ และระบบทางรถไฟค่ะ คำคำนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่ามีหลายความหมายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งถ้าเป็น rail เฉยๆเนี่ยจะแปลว่ารั้ว ราว หรือรางรถไฟ แต่ถ้าทำหน้าที่เป็นกริยาจะแปลว่าด่าว่าก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนคำว่า railman และ railwayman แปลว่าพนักงานรถไฟ ถ้าเป็น railroad ก็จะแปลว่าบริษัททางรถไฟ ระบบทางรถไฟ หรือทางรถไฟก็ได้ แต่เมื่อทำหน้าที่เป็นคำกริยาก็จะแปลว่าขนส่งทางรถไฟ และสร้างทางรถไฟค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับรถไฟอีกมากมาย ทั้งทางรถไฟที่น่ากลัวที่สุดในโลก รวมถึงทางรถไฟที่ยาวที่สุดในโลก จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในช่วงต่อไปของรายการ Global Village ค่ะ กลับมาสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Global Village ในช่วง The Cultural Square ค่ะ หากพูดถึงทางรถไฟที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก หลายคนคงต้องนึกถึงเส้นทางรถไฟในยุโรป อินเดีย จีน หรือญี่ปุ่นเป็นลำดับแรกๆ ใช่ไหมคะ แต่ทางรถไฟอีกสายหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังไม่แพ้กัน ก็คือทางรถไฟสายทรานไซบีเรียในประเทศรัสเซียนั่นเองค่ะ ทางรถไฟสายนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นทางรถไฟที่ยาวที่สุดในโลก เพราะกินระยะทางมากถึง เก้าพัน กิโลเมตร ทางรถไฟสายทรานไซบีเรียที่สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมระหว่างฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของประเทศรัสเซียเข้าด้วยกัน คือทางรถไฟที่มีความยาวมากที่สุดในโลกค่ะ โดยทางรถไฟสายหลักนั้นมีความยาวทั้งสิ้น เก้าพันสองร้อยแปดสิบแปดจุดสอง กิโลเมตร ซึ่งตลอดเส้นทางจากเมืองวลาดิวอสต็อกไปจนถึงกรุงมอสโก เมืองหลวงของรัสเซีย ผู้โดยสารจะได้พบกับผู้คนและวัฒนธรรมที่หลากหลาย รวมถึงวิวทิวทัศน์ที่สวยงามจับตา อย่างทะเลสาบไบคาล เทือกเขาอูราล และที่ราบลุ่มอันเขียวชอุ่ม ทางรถไฟสายนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของประเทศรัสเซียค่ะ เพราะเป็นเส้นทางเดียวที่ได้เชื่อมโยงพื้นที่ทั่วทั้งประเทศเอาไว้ด้วยกัน ซึ่งนอกจากจะช่วยให้ระบบคมนาคมขนส่งของประเทศมีความสะดวกสบาย และรวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้ว สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากที่ทางรถไฟสายนี้เปิดให้บริการ ก็คือการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เนื่องจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากต้องการเดินทางโดยสัมผัสกับประสบการณ์อันแปลกใหม่ในรัสเซีย อีกทั้งทางรถไฟสายนี้ยังช่วยให้พื้นที่โดยรอบที่เส้นทางรถไฟตัดผ่าน ได้รับการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ หากใครที่ต้องการเดินทางจากฝั่งตะวันตกสุดไปยังฝั่งตะวันออกสุดของรัสเซีย โดยใช้เส้นทางสายทรานไซบีเรียนี้ ต้องเผื่อเวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ หรือถ้าเร็วหน่อยก็ประมาณ หก วันค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นหลายคนแนะนำว่าควรมีเวลาสัก สิบถึงสิบห้า วัน ในการเดินทางท่องเที่ยวไปกับทางรถไฟสายทรานไซบีเรีย เพราะว่าเมื่อรถไฟไปจอดยังสถานีต่างๆ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายรอให้เยี่ยมชมอีกทั้งทางรถไฟที่เชื่อมต่อกับเส้นทางหลัก เส้นทางรถไฟที่แยกไปประเทศมองโกเลีย ก็ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ให้นักผจญภัยทั้งหลายได้ลองไปสัมผัสกับธรรมชาติอันงดงามอีกด้วยค่ะ บนโลกนี้มีทางรถไฟหลายแห่งที่ค่อนข้างอันตราย และน่ากลัวอยู่พอสมควร ซึ่งแม้ว่าปัจจุบันทางรถไฟเหล่านั้นจะได้รับการพัฒนามาเป็นทางรถไฟเพื่อการท่องเที่ยวแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายแห่งที่ยังคงใช้งานจริง วันนี้เราได้รวบรวมทางรถไฟสายที่อันตรายที่สุดในโลกถึง ห้า แห่งมาให้ได้ชมกันค่ะ บรรดาทางรถไฟที่อันตรายที่สุดในโลกนั้นนะคะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นทางรถไฟที่สร้างขึ้น เพื่อข้ามภูเขา ข้ามทะเล รวมถึงข้ามแม่น้ำขนาดใหญ่ วันนี้ค่ะเราขอนำเสนอทางรถไฟทั้ง ห้า แห่งที่อันตรายที่สุดในโลก ซึ่งนอกจากทางรถไฟเหล่านี้จะมีคุณสมบัติของความน่ากลัว ตรงกับรายละเอียดที่เรากล่าวมาข้างต้นแล้ว สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือความสวยงามของเส้นทางดังกล่าวนั่นเองค่ะ จนทำให้นักท่องเที่ยวจำนวนมาก ต้องการเดินทางมาเพื่อเยี่ยมชมทางรถไฟเหล่านี้โดยเฉพาะ เริ่มกันที่ทางรถไฟที่น่ากลัวที่สุดสายแรกที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น มีชื่อว่ามินามิอาโซะ ทางรถไฟสายนี้ค่ะสร้างขึ้นเลียบไปกับภูเขาอาโซะ โดยในช่วงฤดูใบไม้ผลิกับฤดูร้อนนั้น นักท่องเที่ยวจะเดินทางมาอย่างแน่นขนาด เพื่อมาชมความงามของทัศนียภาพโดยรอบ ส่วนรถไฟที่ใช้วิ่งบนเส้นทางนี้มีมากที่สุดก็แค่ สาม โบกี้เท่านั้นค่ะ แต่ละโบกี้สามารถจุผู้โดยสารได้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน อีกที่หนึ่งก็คือทางรถไฟสายจอร์จทาวน์ลูปในมลรัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา ทางรถไฟสายนี้มีความคลาสสิกเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในฤดูหนาวค่ะ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ทางรถไฟสายนี้น่ากลัว ก็คือช่วงที่รถไฟข้ามสะพาน ที่มีชื่อว่า Devil's Gate High เพราะสะพานแห่งนี้ทั้งสูงและชัน ดังนั้นรถไฟจึงต้องชะลอความเร็ว และไต่ไปตามระดับความสูง ซึ่งผู้โดยสารที่อยู่บนรถไฟต้องลุ้นทุกนาที ว่ารถไฟจะสามารถข้ามสะพานนี้ไปได้หรือไม่ ข้ามฝั่งมากันที่ประเทศอินเดียกันบ้างค่ะ ทางรถไฟสายนี้สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมระหว่างฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของอินเดีย กับเมืองราเมสวารัม ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะปัมบัน รัฐทมิฬนาดูทางภาคใต้ของอินเดีย สิ่งที่ทำให้น่ากลัวก็คือในช่วงฤดูมรสุม พื้นที่ดังกล่าวจะถูกพายุไซโคลนพัดถล่มอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการโดยสารรถไฟสายดังกล่าว ส่วนที่ประเทศอาร์เจนตินาก็มีทางรถไฟที่น่ากลัวมากๆเช่นกัน โดยมีชื่อว่า Tren a las Nubes ผู้โดยสารที่ใช้ทางรถไฟเส้นนี้จะต้องพบกับเส้นทางหฤโหด ทั้งการลอดใต้อุโมงค์ ข้ามสะพานอันสูงชัน หรือโค้งหักศอก ซึ่งตลอดเส้นทางนั้นมีอุโมงค์ทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด อุโมงค์ สะพานข้ามหุบเขาและแม่น้ำอีก สิบสาม แห่ง ทำให้ทางรถไฟเส้นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความน่ากลัวไปโดยปริยาย ปิดท้ายกันที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ทางรถไฟสายนี้มีชื่อว่าคูรันดาซินิก ความพิเศษก็คือเส้นทางที่รถไฟทอดผ่านนั้น เป็นอุทยานแห่งชาติ ที่ผู้โดยสารจะได้เห็นตั้งแต่น้ำตกริมหน้าผา ไปจนถึงต้นไม้นานาพันธุ์ที่ขึ้นอยู่ริมสองฝั่ง ความน่ากลัวอยู่ระหว่างที่รถไฟกำลังเคลื่อนผ่านสะพานข้ามหุบเขา แต่ผู้โดยสารส่วนใหญ่กลับรู้สึกว่า ภายใต้ความน่ากลัวเหล่านั้น มีความสวยงามซ่อนอยู่มากมาย มาต่อกันที่ช่วง Global Dish ค่ะ ในการเดินทางที่ยาวนานบนรถไฟ อาหารเป็นสิ่งที่ให้ทั้งความอิ่มท้อง และเติมสีสันให้กับการเดินทาง เราจะไปดูกันว่าผู้โดยสารในรถไฟสายสำคัญของโลก อย่างทรานไซบีเรีย และยูโรสตาร์รับประทานอะไรกันบ้าง
ตู้เสบียงอาจจะเป็นคำที่ดูล้าสมัยเกินไป ในยุคที่รถไฟส่วนใหญ่ในปัจจุบันมักมีบริการเสิร์ฟอาหารถึงที่นั่ง เช่นเดียวกับสายการบิน แต่เสน่ห์ของอาหารบนรถไฟซึ่งมักเป็นอาหารที่เตรียมอย่างง่ายๆ แต่ว่ามีเอกลักษณ์ตามท้องถิ่นของพื้นที่ที่รถไฟวิ่งผ่าน ยังคงเป็นสีสันที่สำคัญของนักเดินทางอยู่เสมอ สำหรับตู้เสบียงของยูโรสตาร์ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นอาหารยุโรปไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ไม่ว่าจะเป็นอาหารง่ายๆที่มีขายในบาร์ตู้เสบียงของชั้นประหยัด อย่างแซนด์วิช มันฝรั่งทอดกรอบ และน้ำอัดลม หรืออาหารของผู้โดยสารชั้นหนึ่ง ที่เสิร์ฟเต็มยศ สาม คอร์ส ทั้งอาหารเรียกน้ำย่อย จานหลักและของหวาน รวมทั้งยังมีเครื่องดื่มอย่างแชมเปญและไวน์ให้เลือกอีกด้วย แต่สำหรับรถไฟสายผจญภัยอย่างทรานส์ไซบีเรีย อาหารที่ผู้โดยสารจะได้พบเจอในระหว่างทาง จะมีสีสันกว่ามากค่ะ เนื่องจากตู้เสบียงของรถไฟมักขาดแคลนอาหารอยู่เสมอ นักเดินทางจึงมักเลือกซื้ออาหารที่ถูกนำมาขาย เมื่อมีการหยุดพักตามสถานีต่างๆ ซึ่งมีตั้งแต่ติ่มซำของจีน โพซี่ ขนมปังสอดไส้แบบมองโกเลีย ไปจนถึงปลารมควันจากทะเลดำของรัสเซีย ตามแต่ภูมิภาคที่รถไฟวิ่งไปถึงค่ะ
พักกันอีกครั้งค่ะ ช่วงหน้าเรามีเรื่องของรถไฟที่เร็วที่สุดในโลกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในช่วงต่อไปของรายการ Global Village ค่ะ กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Global Village ในช่วง The Warehouse ค่ะ การแข่งขันกันเป็นเจ้าความเร็วทางด้านรถไฟ ถือเป็นเรื่องที่หลายประเทศแข่งขันกันมาโดยตลอด จนถึงตอนนี้หลายๆประเทศโดยเฉพาะจีนกับญี่ปุ่น ก็ยังคงแข่งขันกันสร้างรถไฟที่เร็วที่สุดในโลกกันอยู่ และรถไฟที่เร็วที่สุดในโลกตอนนี้ก็คือรถไฟหัวกระสุนของจีนค่ะ แต่ว่าอีกไม่นานก็จะถูกทำลายสถิติโดยเทคโนโลยีรถไฟรุ่นใหม่ของญี่ปุ่น
รถไฟขบวน ซี อาร์ เอช สามแปดศูนย์ เอ ของจีน ที่วิ่งระหว่างกรุงปักกิ่งนครเซี่ยงไฮ้ เมืองอู่ฮั่น เมืองกวางโจว นครเซี่ยงไฮ้ เมืองนันจิง นครเซี่ยงไฮ้ เมืองหางโจว ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ ก็คือรถไฟที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกในปัจจุบันค่ะ รถไฟขบวนนี้ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท China South Locomotive and Rolling Stock ภายใต้โครงการของรัฐบาลที่ต้องการให้จีนผลิตรถไฟของตัวเอง ทดแทนการใช้รถไฟที่ผลิตจากต่างประเทศ โดยรถไฟที่พัฒนาโดยบริษัทของจีนนั้น แน่นอนว่าต้องรวดเร็วกว่ารถไฟที่เคยมีอยู่เดิม โดยรถไฟขนาด แปด โบกี้สามารถทำเวลาสูงสุดที่ สี่ร้อยสิบหกจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่ขนาด สิบหก โบกี้สามารถทำเวลาสูงสุดที่ สี่ร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำลายสถิติโลกในขณะนั้น แต่ให้บริการด้วยความเร็วที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยที่ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แต่เมื่อขึ้นชื่อว่าจีนยังไงก็ยังไม่ทิ้งแนวคิดที่ว่าใหญ่กว่าดีกว่าและเร็วกว่านะคะ บริษัทของจีนยังคงมุ่งมั่นพัฒนารถไฟให้มีความเร็วสูงต่อไป ล่าสุด บริษัท ซี อาร์ ซี บริษัทผู้ให้บริการรถไฟของจีน ประสบความสำเร็จในการทดลองรถไฟรุ่นใหม่ ที่ได้รับการออกแบบให้หัวรถไฟ มีลักษณะเรียวแหลมคล้ายกับมีด ส่วนด้านหลังได้รับการออกแบบให้มีลักษณะเหมือนกับดาบโบราณของจีน รถไฟรุ่นนี้ผลิตขึ้นจากพลาสติกน้ำหนักเบา แมกนีเซียมอัลลอย และเสริมความแข็งแกร่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ ผลจากการทดสอบการวิ่งรถไฟขบวนดังกล่าวเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่า รถไฟรุ่นนี้สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ด้วยเหตุผลทางด้านความปลอดภัย ที่เห็นว่าระยะหลังรถไฟความเร็วสูงของจีน เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง รัฐบาลของจีนจึงได้กำหนดความเร็วของรถไฟในการให้บริการให้ต่ำลงกว่าศักยภาพที่แท้จริงของมันค่ะ ทางด้านญี่ปุ่นเองก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ตั้งใจพัฒนารถไฟที่มีความเร็วสูงกว่าให้ได้ โดยรถไฟรุ่นใหม่ที่ว่านี้จะวิ่งระหว่างกรุงโตเกียวไปจังหวัดนางโงย่า ด้วยความเร็วประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดียวกับรถไฟหัวดาบของจีนค่ะ ซึ่งหากรถไฟรุ่นนี้สำเร็จในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ตามที่วางแผนเอาไว้ ก็จะช่วยย่นเวลาการเดินทางระหว่างสองเมืองนี้ได้ถึง สี่สิบ นาทีทีเดียวค่ะ
Global Village สัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วค่ะ เรายังมีเรื่องราวสนุกๆมาฝากกันอีกเช่นเคย แล้วมาดูกันนะคะว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร หมดเวลาสำหรับ Global Village สัปดาห์นี้แล้วค่ะ แล้วกลับมาพบกับรายการ Global Village ได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลา เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งทาง Voice TV และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท voice tv ดอท co ดอท ที เอช สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ